สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว คลิปนี้พัตตาก็จะพามา ทำหมูกระทะสูตรเร่งด่วนนะคะ หรือจะเรียกว่าหมูลวกจิ้มก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้ว นี่นะคะ วัตถุดิบเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างนะคะ อันดับแรก ผักเรานะคะ วันนี้พัตตาใช้สามอย่าง ก็คือผักกาดขาว ผักบุ้ง แล้วก็ใบโหระพานะคะ เอาที่เราสะดวกนะคะ ลำดับต่อไปต้มน้ำลวกเส้น ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ลวกเส้น ลวกผัก ลวกทุกอย่างที่เราจะกิน รอน้ำเดือด ระบบโยก โอเค รอน้ำเดือดนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาหั่นผักเด็ดผักกันนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย ผักบุ้ง ใบโหระพา แค่นี้พอ ยาวไปกินยาก อืม ใบโหระพาเราก็ทำการเด็ด น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการลวกเส้น ลวกหมู ทำน้ำซุป เรียบร้อยผักเรา ได้หนึ่งอิ่ม เสร็จแล้ว ลำดับต่อมาเราก็จะมา ลงมือทำกันเลยนะคะอันดับแรก ใส่เส้น นี่ มันมีมี มีเหลืองมีเขียวอยู่ นี่ ใส่ลงไป ให้มีสุกก่อน สุกหรือยัง เราก็จะปรุง น้ำซุปไปในนี้เลย อืม ตอกไข่ลงไป หนึ่งฟอง นี่อ่ะ กะว่าไข่สุก สุกหรือยังเนาะ เฮ้ยน่ากินแล้วนี่ ไข่น่ากินแล้ว เราก็ใส่หมูลงไป ที่พัสตราเอามาทำแบบนี้คือว่าเรากินหมูกระทะ แล้วมันไม่หมดนะคะเพื่อนๆเราก็มาดัดแปลงทำเช้า ของมื้อต่อมานะคะนี่ หมูสามชั้น ใส่ลงไป ประมาณนี้ นี่ ก็อาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็นปลา เป็นอาหารทะเลนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ปรุงรส ด้วยรสดี น้ำตาลนิดหน่อย เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสก่อน ทุกอย่างสุกเราก็ทำการใส่ผักนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ เราก็จะได้หมูกระทะสูตรเร่งด่วน กินคนเดียวอยู่คนเดียวก็อย่างนี้แหละ อะไรก็ต้อง ง่ายๆ สบายสบาย สไตล์พัตตา <laughs> อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย หมูกระทะสูตรเร่งด่วน หรือจะเรียกจิ้มจุ่มสูตรเร่งด่วนก็ได้นะคะ ทีแรกว่าจะกินแบบแห้ง เอ้ย ทำแบบน้ำดีกว่า ซดน้ำร้อนๆว่ะ โอ้ย น่ากินมากเพื่อนๆ แล้ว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  ปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้หนึ่งจานใหญ่เลย นี่ หลังจากนั้นเราก็เทใส่ถ้วยพร้อมขึ้นโต๊ะ เรียบร้อย หมูกระทะสูตรเร่งด่วนเรา ตักเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะ นี่เลย โห น่ากินมาก โห ทำเสร็จแล้วได้ชามเบ้อเร่อเลย กินเมิดบ่นอบัดนี้ เอาละ โอ้ยพี่น้องน่ากินมาก เหตุเกิดจากว่า เรากินหมูกระทะแล้วหมูมันเหลือผักมันเหลือ เหลือนิดหน่อยแล้วก็ไปซื้อผักมาเพิ่ม นี่ไข่ ไข่น่ากินมาก โอ้ย มาเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆ นี่ เรียบร้อย พามาเบิ่งใกล้ๆ น่ากินขนาด นี่ เดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ น้ำจิ้ม ของทางร้านให้มานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้ม นี่เลย นี่นะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มของทางร้านให้มา อร่อย พร้อมขึ้นโต๊ะ หมูกระทะสูตรเร่งด่วน <laughs> ง่ายๆ สไตล์พัตตา เรียบร้อย เรียบร้อย สุดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย หุยห้วนๆเลยบัดนะ ตาแซบ ตาแซบ เอาละ หิวละ ไปจ้า กินหมูกระทะสูตรเร่งด่วนกัน พร้อมขึ้นโต๊ะ มาค่ะเพื่อนๆ หมูกระทะสูตรเร่งด่วน กินด้วยกันนะคะ ร้อนๆ สดน้ำร้อนๆ อืม แซ่บๆ น้ำซุปแซ่บมาก หมูกระทะสูตรเร่งด่วน โห ชามบักใหญ่นึงไง <laughs> ใหญ่มาก จะกินหมดหรือเปล่า อื้อหือ สดน้ำร้อนๆชื่นใจ อืม เป็นน้ำซุปที่อร่อยมาก มาเด้อมาเด้อ หมูกระทะร้อนๆ หมูกระทะสูตรเร่งด่วน หมูจุ่มหรือหมูกระทะ นี่ ทำชั้นสไลด์ อืม มาเด้อพี่น้อง สามชั้นสไลด์ ยั่วๆ อยู่คนเดียวก็หาทำอะไรกินง่ายๆแบบนี้ คุณสามีไปทำงาน ลูกเขาก็ไปเรียน ไปอยู่หอ อยู่คนเดียวก็กินแบบนี้แหละง่ายๆ อืม อร่อยอร่อย ไม่ต้องยุ่งยาก ไข่ ไข่น่ากินมาก ไข่ตอกไก่เป็นใบ ไม่ต้องไปตีมัน ให้มันแตก แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆ ทำได้ ตีใส่ก็ได้ หรือจะตอกแล้วไปเนี่ย ปล่อยให้มันสุกไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบเนี้ย น่ากินไปอีกแบบ ลองทำดูนะคะ ไม่ยาก อืม น้ำซุปอร่อยมาก น้ำซุปก็ไม่มีอะไร ใส่รสดี น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวก็ได้ แล้วแต่ใครสะดวก อืม ลงคอดีจัง ชื่นใจ อร่อย อร่อย อร่อยเหาะ ฟินมาก อืม โอ้ยอร่อยมากอะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก ใส่เห็ดก็ได้ แล้วแต่ อันนี้มัน สามอย่างก็ว่ามันเยอะแล้วป้าตาก็เลยไม่เอา ปลาหมึก หวานซื้อผักบุ้งมากำหนึ่ง แบ่งใส่ครึ่งหนึ่ง ใส่หมดเยอะเกิน กินไม่หมด ซื้อมาลูกๆมา ซื้อมากินแล้วมันไม่หมด เหลืออยู่หน่อย แม่ก็มาเก็บตก <laughs> ร้อน ใช้ตะเกียบก็บ่เก่งคือเพิ่น อืม ซดน้ำแล้วร้อนชื่นใจ โล่งคอ ซดน้ำโกรกโกรก ใครจะทำแบบแห้งก็ได้นะคะเนี่ย ถ้าเราจะกินแบบแห้งเราก็ไม่ต้องทำน้ำซุป ก็แค่ตั้งน้ำแล้วก็ลวก ก็เอาน้ำจิ้มราดก็ได้เลย แต่วันนี้พัตตาอยากซดน้ำร้อนๆ ก็เลยทำแบบน้ำ ง่ายดิ เร็วดิ สะดวกดิ อยากกินหมูกระทะแบบเร่งด่วนก็ไม่ยาก ถ้าเรามีหมูอยู่แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด เอาเส้นลงเอาหมูลง ปรุงรสใส่ผักใส่ก็กินได้แหละ ไม่ยาก ง่ายๆ ถ้าเรามีอุปกรณ์มีวัตถุดิบอยู่แล้ว ทุกวันนี้น้ำจิ้มก็มีหลายแบรนด์ให้เลือก แล้วแต่เรา ถูกปากกับแบรนด์ไหนเราก็เอาแบรนด์นั้น แต่วันนี้พัตตาใช้น้ำจิ้มที่ทางร้านให้มานะคะ อร่อย ของพี่แกก็อร่อย กินไม่หมดก็ซ้ำแบบนี้แหละ จะไม่ทิ้งนะคะ ที่บ้านพัตตากินจะไม่ทิ้ง เพราะว่าจะกิน ซื้อมาอย่าง ซื้อมาเย็น กินไม่หมดเช้าก็มาซ้ำหมด ก็จะไม่ซื้อเยอะ ซื้อเยอะมันเหลือทิ้งเสีย เสียดาย ไข่ ราดน้ำจิ้ม ไข่ลวก ไข่ต้ม อืม แซ่บ ราดน้ำจิ้ม อืม ลงคอดีจัง หมูนึกว่าน้อยๆแยกออก โอ้โห เต็มกะละมังเลย ทำเสร็จแล้วถ้วยเบ้อเลย <laughs> ไม่น่าจะหมดนะดูท่าแล้ว เยอะจัด กินร้อนๆก็จะอร่อยดิ สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ได้หมูกระทะสูตรเร่งด่วน ร้อนๆใครจะแยกเป็นสองถ้วยก็ได้ แยกเป็นแบบแบบแห้งถ้วยหนึ่งก็ได้ แบบน้ำถ้วยหนึ่งก็ได้นะคะ เรากินแห้งแล้วเราก็มาซดน้ำร้อนๆแบบนี้ก็ได้ อร่อยสมอยากเลย ร้อนๆ เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าจะได้แค่นี้แหละ ว้าย เรียบร้อย <coughs> อิ่ม อิ่มแล้วค่ะ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ